ฮะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพเกิดอิหยังคืนนี้กับน้องมานะ
โอ้ยมันแก่จังไหนนี่
<laughs> มาหาเอียงอยู่อันกระเป๋าเพิ่นนี่
เล็บมากเขาเด็กก็อย่าเล็บมาก
<laughs> เพิ่นมายืมสุดน้องไป
สุดสีแดงไปใส่ อุ้ยเลิศ
นั่น
โทษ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 
สิเอาสุดไปอย่างน้อบัดนี้พี่น้องเอา
อุ้ยสีชมพูยังอ่ะ สีชมพูเหรอมันอ่ะ แต่ผู้นี้ โอ้ยจะได้สุดชมพูบ่มีสุดยาวๆตี
<laughs>
เอาออกมาเบิ่ง
มันยาวไปไหม อุ้ยชุดแมงสบี้เหรอ ไม่ใช่ เสียงมันดอกไม้ อ๋อดอกไม้นึกว่าแมงกะ
ได้อยู่ที่ไทยตัวนี้ล่ะ
โอเค
เออเอาไปสนามใส่
เอาไปยังนี่เดี๋ยว <laughs> เฝ้าเฝ้า
เดี๋ยวมา
โอ้ยคุณอ่ะเฝ้าเฝ้า เพิ่นสิขึ้นแสดงตลกพี่น้องเพิ่นก็เลยเฝ้า อันเฝ้าไปเปลี่ยนสูท เอาสัมภาษณ์ก่อนเขามาเอาสุดไปยังว่าหันนี่ ล่ม ฮะ บ่แม่นเขามาเอาชุดเขาไปอย่างเมื่อกี้เนี่ยมาน่ะ
เอาไปเลยสตอรี่
อ๋อสิขึ้นเดี๋ยวนี้ติ
เดี๋ยว สีป้าไปเอาถุงสุดเต้นกันมันไม่ได้เอามาให้
ไปไปไปเดี๋ยวไม่มูยืม สิเดี๋ยวพี่น้องสิพาหลักไป บุกเต้นมาน่ะอยู่หม่องใดเลยย่างหาก่อนแล่นไวๆไปใส่ดอกว่าหันนี่ เออ เพิ่นมายืมสูท น้องปลายว่าสิเอาอันไปใส่เล่นตลกเพิ่นนั่น เล่นสตอรี่อุ๋งอิง EP 2นะพี่น้อง น้องต้นนำ
คร้ับ
สุดอย่างนี้
รอดูเลยไลฟ์สดวันนี้
รอดูเลยไลฟ์สดวันนี้ต้องซื้อเข้ามาดูเลย
เข้ากลุ่มนะครับ 3,333 บาทนะครับถามมาเบิ่งสตอรี่อุ๋งอิง ชุดเปลี่ยนทุกวันไม่ซ้ำรอดูเลย
อันนี้คือเอาชุดขึ้นโชว์ใช่ไหมโอ้ยนี่ไงเธอฉันน้ำหาเธออยู่มหันนี่เธอเป็นใส่มา
ไปเลือกชุดกัน
ไปเลือกสุดมันไปแย่งสุดเพื่อนมาย่างน้ำก้นไปเบิ่งก้นพี่น้องหาพอแล้ว
วันนี้เขาก็แต่งเขาจะได้ลบหน้าแต่มืออื่นเขาก็ได้ลบหมวกมันคือ วันนี้เขาก็แต่งเอามือเขาจะบ่ได้ลบ
แจ้งแบบไหน
มาสุดใจเอาเลย
จะรอลุ้นดู จะไปถ่ายดูแวบๆบนเวที ใส่ อุ้ยคืออลังการแท้นี่
โอ้โหใส่สุดใจเบีย
ขึ้นสองสุดเลยบ่มือเดียว ตื่นเต้นไหมคะ วันนี้วันแรกใช่ไหมที่จะโชว์
ตื่นเต้นแล้วลองสุดก่อนนะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวต้องถ่ายเสยจักหน่อยเดี๋ยวโป๊ะน้องน้องเปลี่ยนชุดก่อนพี่น้อง
แล้วน้องใส่กางเกงก่อนแป๊บนึง
เออ ให้น้องเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ความเป็นส่วนตัวน้องสักนิดนึง <laughs> ถ่ายได้ มันสีบออันโปตี อันเดี๋ยวลองสุดลองสุดเบิงเบิงเบิง สิลักไปขึ้นเนิงเวทีไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยอยู่ แต่ว่าหูดให้บ่ได้หูสิบบ่
แล้วมาไปเป็นยัง
<laughs> มันคือนางเงือกแถวบัดเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่วัดทุใส่ ไม่ใช่วัดทุใส่
เขียนซื้อนะ หมู่คือชมดีแท้
ย่างเราไปย่างแล้ว
เบิ่งมาเนี่ยเอาย่างร้องให้อัน หมู่เบิ่งให้นักแสดงนำกันเบิ่ง เอา พ่อบ่
บ่พอ พอวัด ดูทางไหน บ่ต้องเห็นดอกสัน
คืนห่านเหรอวะโอ้บ่แม่น บ่ทันได้ฮอดคิวโซ เอาลากไปบัดนี้สูตรเอาลากไป <laughs> ความมันอะอยากให้เพื่อนได้เบิ่งว่ามันสวยบ่ สวยไหม
สวย
ถูกใจไหมใส่อีกสุดหนึ่งลองใส่เบิ่ง
ไปหาแจ็คไปหาไม่ใส่ก็เลยสิ
อ๋อมารุ่นว่ามันอาจจะได้ใส่สุดหยังเขากุ้มปิดเด้อพี่น้อง333 บาท3มื้อเด้อค่ะ สิได้ใส่สุดหยังน้อ เอาแต่งหน้าต่อ
แต่งหน้าก็เด้อขอเวลาก่อน
ขอเวลาก่อนเอาแต่งหน้าไป อันขึ้นชุดอหย่างนี้ต่อไปลองมันบ่ ลองก็เต้น
เป็ด
เต้น เพลงอะไรแล้วอ่ะ
เพลงอ่ะเพลงโชว์ในไงสตอรี่ไง
อ๋อสคริปต์ยังไม่ได้นี่นะเดี๋ยวไปดูอันนี้ขึ้นของ story เลยใช่ไหมต่อจาก เดี๋ยวสิได้ขึ้นสิไปถ่าหนาไปที่ไปถ่ายให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง
จะตัด
ให้น้องแต่งตัวก่อนนะคะพี่น้องบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ
ไปบัดนี้เฮา เดี๋ยวจะไปถ่ายหน้าเวทีให้ดูแวบเวบอ๋อพี่น้องเบิ่งผู้ใดนี่
โอ้ยอ้ายไหม
จำได้ปะนี่ใครอะ
บอส จำได้ไหมว่าใคร
ใครเอ่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย บอส
ใครเอ่ย
ผาแดง ผาแดงบอก ผาแดงไปนั่งไงไปนั่งไง
นั่งไง <laughs> เดี๋ยวนะ
อย่าเพิ่งพ้นเข้าปาก
พี่น้องจำได้ปะนี่แมันผู้ใดนี่
งงมาก
โอ้
ผาแดงคือรอแท้เอาคืองามแท้
ย
มาเด็ดยกใหม่
จำแทบไม่ได้ ผาแดงยุคใหม่
เออจริง
ไปเอาเรามายกก่อนกูจะมีอารมณ์
เออนั่น
มึงเบิ้งด้วยนี่ มึงเบิ้ง บนบ่หูน้ำเฮาบนบ่หูน้ำเฮา
เออ
พี่น้องเอาออกมาบอกว่าไผ่น้อง
บ่บอกว่าไผ ใครเดาเอา
พี่สาวน้องมานาใช่ไหมคะ อันนี้คือน้องมานูนเหรอคะ
เอา น้องฮักแพงเปลี่ยนไป น้ องฮักแพงก็เปลี่ยนไป
หนังยังไป
โอ้ยพี่แบงค์ก็แต่งน้องฮักแพงออกมาเป็นแนวนี้
อย่างล่ะ
น้องฮักแพงค่ะ
น้องฮักแพงเปลี่ยนไป
ข่อยยังติดใจน้องมานูนอยู่
พักเพลงช่วงใดนี่
น้องมนุษย์
ช่วงนี้ล่ะค่ะมันบ่ทันแต่งหน้า
น้องมานูนอันโอนให้พี่แบงค์แต่งหน้าให้ไหมจ้าพี่แบงค์มาแต่งหน้าให้น้องมานูนเนี่ย
ยังหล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 ัง
เอาลงแป้งให้น้องแน่ หลังคือเป็นแนวนั้น
น้องมานูน
โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้ว อันนี้เป็นผู้ใดนี่ ผู้ใดเนาะ
ต้นน้ำค่ะ
น้องต้นน้ำ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวให้หัว น้องต้นน้ำ
อันนี้น้องต้น อันนี้น้องต้นโพ
ต้นปี
น้องต้นโพค่ะวันนี้เป็นต้นโพ
อันนี้น้องมานูน
ต้นนะ
ต้นโพตอนนี้ต้นโพ
ต้นโพกับต้นไส้
โอ้ยผู้หน่อยเอดอกไม้อยู่พี่แบงเอดอกไม้ให้น้อง ดอกไม้ต้นริ้วเอามาให้น้องมานา
พี่น้องขาพี่เบนฟัง
เสียดายมันใส่อันนี้บ่ได้แม่ ใส่โอ้ยเออใส่ตุ้มหูบ่ได้นี่
ต้องแต่งหน้าไปแต่งหน้าให้เขาก่อน
น้องต้นริ้วเอาอันตุ้มหูมาให้
บ่ได้ดอก
ไปก่อนไปเบิ่ง เอาบัดนี้หัวลอกกันบัดนี้
ไม่ได้มานะไหนมานะ
น้องเองหัวลอก โอ้
แต่
อ๋อพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ